สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกท่านนี้เป็นคลิปพิเศษในหัวข้ออิทธิพลของการยกตัวของดาวใหญ่ทั้ง3ดวง ถามว่ามันเป็นเรื่องปกติไหมที่จะมีการยกตัวในลักษณะนี้ไม่ปกติ ก็คงต้องบอกว่าการยกตัวของดาวใหญ่ในรอบนี้นะครับให้คุณกับชาวราศีตุลอย่างอเนกอนันต์ และในหลายๆมิติ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโทษนะครับแต่ภาพรวมนั้นเป็นคุณมากกว่าเป็นโทษก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับมุมด้านล่างของซอมี QR code อยู่เพื่อนๆท่านใดที่ติดตามคลิปของซออยากให้ค่าน้ำร้อนน้ำชาค่ากาแฟนะครับอยากจะสนับสนุนช่องของซอสามารถสแกนที่ QR code ได้จะมากจะน้อยไม่ว่ากันส่วนท่านใดที่ส่ง Super Thanks มาแล้วก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ และก็ช่องทางด้านล่างนะครับก็จะมีช่องทางติดต่อซอนะครับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวเฮ้ยดาวใหญ่ยกทั้งทีทั้ง3ดวงพร้อมกันเนี่ย มันไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับในทางหลักโหราศาสตร์ต้องบอกงี้นิดนึงแล้วดันยกในเดือนเดียวกันอีก มันแปลกประหลาดและพร้อมใจกันเหลือเกิน อยากจะรู้ว่าเฮ้ยฉันชาวราศีตุลฉันลัคนาตุลจะดีจริงหรือเปล่ามีดาวรับหรือเปล่าหรือจะ ไม่ได้ดีอย่างที่หมอดูท่านอื่นเขากล่าวอ้างอะไรประมาณนี้ไหมนะครับก็สามารถทักทายเข้ามาได้มีค่าครู ไปดูกันเลยนะครับซอเกริ่นไปแล้วนะครับว่าการยกตัวของดาวศุภเคราะห์และก็ดาวบาปเคราะห์ในรอบนี้ให้คุณกับชาวราศีตุลอย่างอเนกอนันต์ ก็คงต้องบอกว่า 70% แล้วกันนะฮะ 70% ให้คุณแก่ดวงชะตาอีก 30% ก็ ไม่ได้ว่าให้โทษนะแต่ก็แอบมีกัดกลุ่มมีวุ่นวายมีอะไรบ้างแค่นั้นเองนะฉะนั้นหมายความว่าภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยชาวราศีตุลจะได้รับ อิทธิพลในเชิงบวกนะครับจากดาวศุภเคราะห์ก็ดีจากดาวบาปเคราะห์ก็ดีเฮ้ยดาวบาปเคราะห์ให้คุณได้ด้วยเหรอให้คุณได้ด้วยครับแถมอเนกอนันต์กว่าที่คุณคิดอีกนะฮะหมอดูท่านใดอาจจะบอกว่าเฮ้ยดาวพฤหัสน่ะสุดยอดแล้วนะครับทำมุมเป็นสุภะแก่ชะตาตีโกนกับอาทิตย์ในชะตาตนสัมพันธ์ถึงลัคนา แล้วยิ่งถ้าไปสัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนตนอีกก็ยิ่งเป็นคุณอย่างอเนกอนันต์ ฉะนั้นก็คงต้องบอกว่าตามนั้นครับไม่ผิดเพี้ยนเลยนะฮะทางหลักโหราศาสตร์โดยเฉพาะโหรไทยโบราณนะครับจะยึดมั่นและถือมั่นดาวพฤหัสเป็นหลักครับ แต่สำหรับประสบการณ์ซ้อนะครับ ดาวบาปเคราะห์ไม่ได้ให้โทษอย่างเดียว มันยังมีมุมที่ให้คุณ และก็ในมุมที่ เป็นประโยชน์กับดวงชะตาของชาวราศีตุลด้วยหรือแม้แต่ราศีอื่นๆนะครับถ้าท่านใดฟังคลิปอื่นแล้วก็จะเข้าใจในสิ่งที่ซอกล่าวอ้าง ไปดูในตรงส่วนที่เป็นคุณอย่างอเนกอนันต์กันก่อน ในดวงชะตาของชาวราศีตุลนะครับหลังจากดาวใหญ่ยกตัว ในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป หมายความว่าตั้งแต่เดือนมิถุนายนของปี 68 นี้ จะมีโชคใหญ่ในชันษา คำว่าโชคใหญ่ในชันษาเนี่ยในทางหลักโหราศาสตร์เนี่ยกล่าวอ้างในเชิงของการถูกบัตรถูกเบอร์การมีโชคในการพนันการมี ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนหรือการได้เงินได้ทองใดๆแก่ดวงชะตา ซึ่งถามว่าซ้อเห็นดีเห็นงามกับคำว่ามีโชคในเชิงการพนันหรือการพนันขันต่อด้วยหรือไม่ บอกว่าให้นะครับแต่ timing มันอยู่ในช่วง ตั้งแต่ 13 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 2 ตุลาคม ของปี 68 แล้วมันจะไปให้โชคอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี 69 ฉะนั้นยินดีกับชาวราศีตุลด้วยซอก็ลัคนาตุลก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่รอรับโชคนะครับ ก็คงต้องบอกว่าการได้โชคใหญ่ในชันษาในลักษณะเนี้ย จริงๆแล้วทางหลักโหราศาสตร์จะมองไปในเรื่องของการให้คุณจากผู้หลักผู้ใหญ่ การได้กัลยาณมิตรที่ดีแก่ดวงชะตา การช่วยเหลือพึ่งพาใดๆจากบุคคลรอบข้าง มันจะบอกไว้อย่างนั้นนะครับแต่ซอก็ต้องบอกว่าดาวในลักษณะเนี้ย มันมีกลิ่นไอของโชคลาภด้วยโดยเฉพาะคนที่มีอาทิตย์อยู่ที่เรือนราศีตุล ไม่ใช่ลัคนาตุลอย่างซอ ต้องบอกงี้นิดนึงนะฮะ คนที่มีอาทิตย์อยู่ที่เรือนราศีตุลเนี่ยมันจะมีกลิ่นไอของการตีโกนร่วมธาตุ ได้รับอานิสงส์จากดาวพฤหัส แบบเต็มๆนะฮะเพราะว่าดาวพฤหัสเข้าสู่พระมันบ่งบอกถึงความสำเร็จแล้วหมอดูทุกสำนักอีกในทางหลักโหราไทยโบราณนะฮะก็ชอบมองว่าสู่พระคือการต่างประเทศก็ไม่ผิดตามนั้นนะฮะแต่ซอไม่ค่อยเล่นต้องบอกเลยนะซอมี ตัวอื่นที่ให้คิดในเรื่องของการต่างประเทศมากกว่านั้นแต่ดาวพฤหัสที่เข้าสู่พระในส่วนมากซอจะให้น้ำหนักไปในเรื่องของความสำเร็จ position หรือ ความเด่นดังบางประการที่จะเกิดขึ้นแก่ดวงชะตา ฉะนั้นคนที่มีอาทิตย์อยู่ที่เรือนตุลจะดีกว่าคนที่มีลัคนาตุลอย่างซอ นะครับแต่ลัคนาก็รับอานิสงส์เพราะมันตีโกนร่วมธาตุ นะครับแต่ถ้าใครที่อาทิตย์ไม่รับต้องบอกอย่างนี้นิดนึงก็อาจจะได้โชคได้น้อยลงหรืออาจจะแทบไม่ได้โชคเลยก็ได้ นะครับมันก็อาจจะเป็นโชคในเรื่องของกัลยาณมิตรมากกว่าโชคในเรื่องของผู้ใหญ่มากกว่าโชคในเรื่องของความสำเร็จของชีวิตมากกว่า มันไม่ได้เป็นโชคลาภในเรื่องของ เชิงอบายมุขหรือในเชิงการพนัน นะครับแต่อย่างไรเสียมันก็บอกว่าเป็นโชคใหญ่ในชันษาสำหรับคนที่มีอาทิตย์อยู่ที่เรือนราศีตุลฉะนั้นท่านใดที่จะเสี่ยงโชคท่านใดที่จะซื้อลอตเตอรี่ ท่านใดที่จะซื้อสลากออมสินสลากธกส ซอก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดที่จะไปเล่นอะไรที่ไม่ถูกกฎหมายนะครับซอก็ต้องบอกว่า ก็ค่อยๆคิดนะกันนะครับค่อยๆตัดสินใจแล้วกันนะฉะนั้น ถามว่าในทางหลักโหราศาสตร์บอกว่ามีโชคเนี่ย มันจะถูกงวดหนึ่งสองงวดหรือถูกทุกงวดละซอ ในทางหลักโหราศาสตร์ตอบไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหมอดูจะพูดให้มันเวอร์วังหน่อยอ๋อ จะถูกรางวัลที่หนึ่ง เห็นไหมถ้าจะพูดให้มันเวอร์วังจะพูดให้มันดูอวยกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับทำให้คนดูดวงเนี่ย รู้สึกดี แต่ซอก็ต้องบอกว่าโดยประสบการณ์ซอเนี่ยบางคนก็ถูกแค่เลขท้าย2ตัว นะครับจะใบหนึ่งสองใบก็แล้วแต่บางคนอาจจะถูกเลขหน้าเลขหลัง บางคนอาจจะถูกรางวัลใหญ่ ตอบไม่ได้ครับในทางหลักโหราศาสตร์และยิ่งที่ตอบไม่ได้มากที่สุดก็คือ จะถูกกี่งวดละซอตอบไม่ได้ครับบางคนอาจจะถูกหลายงวดนะฮะบางคนอาจจะ3งวด4งวดติดอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนอาจจะถูกแค่งวดเดียวเลยนะปีนี้อะไรเงี้ย ถามว่าคำทำนายของซอผิดไหมไม่ผิดนะฮะก็คือได้โชคใหญ่ในชันษานะครับฉะนั้น หมายความว่าการเสี่ยงโชคหรืออะไรนั้นก็จะเป็นคุณแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะหมอดูทุกสำนักชอบเล่นว่าดาวพฤหัสเข้าเรือนสุภะแล้วจะเป็นคุณในเรื่องของการต่างประเทศถามว่าซอเห็นดีเห็นงามด้วยไหมซอก็ต้องบอกว่า ซอไม่ได้เห็นดีเห็นงามแล้วก็ไม่ได้ขัดแย้งต้องบอกงี้นิดนึงนะครับเพราะซอบอกแล้วว่าซอมีดาวดวงอื่นที่ให้เล่นมากกว่านั้นฉะนั้นชาวราศีตุลท่านใดที่จะไปต่างประเทศท่านใดที่จะไปมองในเรื่องของการแสวงหาเสี่ยงโชคหรือไปขุดทองนะฮะคำภาษารุ่นซอเขาเรียกว่าไปขุดทองนะสมัยรุ่นซอตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าไปซาอุแล้วกันตอนนั้นไปขุดทองจนเขามีเพลงแต่งขึ้นมานะฮะนะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเฮ้ยใครอยากจะไปต่างประเทศเนี่ยแล้วไปแบบถูกกฎหมายไม่ใช่ผีน้อยไม่ใช่โรบินฮูดนะครับซอยินดีด้วยคุณมีโอกาสที่จะได้ไปร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางและภายในครอบครัวฉะนั้นในคำทำนายนี้มันมีทั้งคุณและก็มีทั้งโทษนะครับ ไปดูที่คุณก่อนคุณก็คือคุณจะต้องได้ไปต่างประเทศนะครับหรืออาจจะได้ซื้อรถใหม่อาจจะซื้อบ้านหลังใหม่อาจจะซื้อคอนโดห้องใหม่อะไรเงี้ยมันมีกลิ่นไอ รวมไปถึงบางคนอาจจะมองในเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐานเฉยๆก็ได้นะครับเช่น อ๋อดาวพฤหัสมันให้คุณในเรื่องของความสำเร็จและหน้าที่การงานก็หมายว่าจะได้งานที่ดีก็ต้องหอบกระเป๋าแพ็คกระเป๋านะครับย้ายจังหวัด ย้ายประเทศ ก็เป็นไปได้นะแต่คำทำนายนั้นจะเป็นในเชิงของการเป็นพุทธคุณมากกว่าที่จะเป็นในเชิงของโทษเพราะดาวพฤหัสยังไงเสียก็อยู่ในเรือนสุภะและโคจรเข้ามาในช่วงปลายปีเข้าเรือนกัมมะในชะตาตนก็ส่งผลดีกับดวงชะตา ดังนั้นก็ยินดีกับชาวราศีตุลด้วยนะครับท่านใดจะซื้อรถซื้อบ้านใครอยากจะเป็นหนี้เป็นสินนะครับแต่ในช่วงกลางปีนะกลางปีเนี่ยคำทำนายมันจะเป็นโทษ คำทำนายในช่วงกลางปีในเรื่องของคำว่าร้อนที่ร้อนทางนี้จะเป็นโทษเป็นโทษอย่างไรเล่านะครับก็คงหมายถึงการสูญเสีย หรือการเป็นหนี้เป็นสิน นะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็ซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่ไงก็เป็นหนี้ไงกู้ธนาคารกู้ไฟแนนซ์ นะหรือหลายๆคนโทษทีนะครับ อาจจะมีภาระมูลหนี้และก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความใดๆในเรื่องของมูลทรัพย์ก็เป็นไปได้เอ้าไหนบอกว่าได้โชคใหญ่ในชันษา แล้วทำไมจะมีคดีความในเรื่องของมูลทรัพย์ได้ ก็บอกแล้วว่าโชคนั้นนะครับแล้วแต่ว่าโชคนั้นจะมีดาวอะไรเข้าไปรับ หมายความว่าการที่จะเป็นเรื่องเป็นความในเรื่องของคดีความในเรื่องของทรัพย์เนี่ยซ้อมไม่ได้มองว่าจะโดนยึดทรัพย์หรืออะไรนะฮะแต่ซ้อมมองว่ามีการโต้เถียงหรือมีการทุ่มเถียงในเรื่องของทรัพย์สินใดๆภายในครอบครัวเช่นเรื่องกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องนะครับอาจจะมีด้วยหรือโทษทีนะครับถ้าเป็น worst case ก็คือการสูญเสียคนในครอบครัวและจะนำไปสู่ข้อพิพาทใดๆในเรื่องของทรัพย์สิน ต้องบอกงี้นิดนึงนะฉะนั้นหมายว่าในช่วงกลางๆปีถ้าเรามีพ่อเฒ่าแม่แก่อยู่ ต้องดูแลสุขภาพท่านให้ดีๆพาท่านไปหาหมอ ตกใจ เป็นกระต่ายตื่นตูมนะครับ บอกว่าเวียนหัวบอกว่าจะเป็นลมนะฮะไม่ใช่เอายาหอมยาดมมาให้กันกินมาให้กันดม ต้องพาไปหาหมอครับอย่างน้อยๆไปคลินิกก็ยังดีไปวัดความดันก็ยังดีไปเช็คหัวใจก็ยังดีดีที่สุดก็คือไปโรงพยาบาลนะครับหมอจะบ่นพยาบาลจะว่าก็ต้องตามนั้น เพราะว่าในช่วงกลางปีมันมีโอกาสที่ จะมีข่าวไม่ดีที่เกี่ยวข้องกับภายในครอบครัว ฉะนั้นการสูญเสียหรือการเจ็บป่วยใดๆของคนในครอบครัวจะเกิดขึ้น นะแล้วก็เน้นในเรื่องของพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดแล้วก็พี่น้องร่วมอุทธรณ์เดียวกัน ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเหตุและเป็นผลหรือหลายๆคนถ้ามีดาวบางดวงเข้าไปรับอาจจะทุ่มเถียงกันทะเลาะวุ่นวายในเรื่องของทรัพย์สินอย่างที่ซอว่าเช่นเฮ้ยพี่จะขายที่ดินน้องไม่ขายนะครับหรือแบบโอ๊ยแบ่งทรัพย์สินไม่ลงตัวอะไรเงี้ย เพราะบอกแล้วมันจะได้โชคใหญ่ในชันษามันไม่จำเป็นต้องถูกบัตรถูกเบอร์นะครับมันหมายถึงว่าเอ้ยอาจจะได้ที่ได้ทางได้อะไรแต่อาจจะเป็นเรื่องเป็นความเป็นการทะเลาะทุ่มเถียงกันอะไรภายในครอบครัวได้หรือไม่ได้ด้วยในช่วงกลางปีแต่พอคล้อยปลายปีนะครับหลังจากวันที่23สิงหาคม ตรงนี้จะเป็นคุณมากกว่าฉะนั้นใครที่กำลังจะซื้อรถซื้อบ้านนะครับรอ 23 สิงหาคมได้ดีครับ นะได้ดีส่วนขายนะก็ได้ตามนั้นฮะแต่ราคาจะน่าเกลียดหรือไม่ตอบยากก็ภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะฮะคนซื้อเขาก็กดราคาเป็นเรื่องปกติเขาก็รู้อยู่แล้วเราร้อนเงินเราอยากขายที่ขายทางอยากขายบ้านขายตึกนะครับจะได้ไปตัดหนี้ตัดสินอะไรเงี้ย เขาก็รู้อยู่แล้วนะฉะนั้นเขาก็อาจจะกดราคาฉะนั้นอย่าคาดหวังอะไรในเรื่องของราคามากนักนะครับ ส่วน ข่าวร้ายอย่างอื่นเนี่ย ซอกับให้น้ำหนักไปในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุบางประการที่อาจจะเป็นเรื่องเป็นความเสียสินไหมทดแทนอะไรประมาณนี้ได้ด้วยเช่นคุณขับรถไปพรบขาดไหมทะเบียนขาดไหม ใบขับขี่ขาดไหมหรือประกันภัยมีหรือไม่ มันอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นการขึ้นลงขึ้นศาล นะครับเบาถึงเบาที่สุดก็ซ่อมรถซ่อมบ้าน นะหมายว่าเอ้ยบ้านเราอาจจะต้องรีโนเวทนะครับทีนี้เราบอกว่าเฮ้ยอาจจะซื้อบ้านใหม่อาจจะไม่จำเป็นว่าต้องซื้อบ้านใหม่หรือย้ายบ้านใหม่อาจจะรีโนเวทบ้านใหม่ก็ได้นะครับโอ้ยบ้านทรุดโทรมแล้วอยากจะตกแต่งซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าให้มันสวยๆก็เป็นไปได้ อ่ะทีนี้ไปดูเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ดาวบาปเคราะห์นั้นให้คุณแก่ดวงชะตา บอกได้เลยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่มีบุตรยาก รอการมาของการตั้งครรภ์รอการมาของลูกนะครับก็คงต้องบอกว่าปีนี้เหมาะครับกับการทำกิฟ หรือต่อให้ปล่อยแบบธรรมชาติก็มีโอกาสลุ้น ฉะนั้น ชาวราศีตุลท่านใดนะครับที่อยากจะมีลูก ยินดีด้วยครับแต่ถ้าท่านใดยังไม่พร้อมนะฮะภาวะข้าวยากหมากแพงอย่างนี้ค่าครองชีพสูงอย่างนี้ ก็ควรจะต้องคุมกำเนิดนะหลังจากเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ไม่นั้นเขาอาจจะมาอยู่ในท้องคุณโดยที่คุณไม่พร้อมก็ได้ โดยเฉพาะ เด็กๆหนูๆนะครับที่อยู่ในวัยการเรียนการศึกษายังหาเงินเองไม่ได้เนาะก็อาจจะรักสนุกอาจจะเพลิดเพลินจำเริญใจกับสิ่งเหล่านี้แล้วเกิดพลาดพลั้งได้ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับนะฮะการป้องกันมีหลายรูปแบบ ฉะนั้นท่านใดที่ จะรักสนุก ก็คงต้องดูแลตัวเองนะครับมากๆหน่อยนะครับ แม้แต่ท่านผู้ชายนะฮะคุณผู้ชายทั้งหลายนะครับก็ แนะนำนะ ผู้ชายเนี่ยจะมีความรู้สึกไม่ชอบ ใช้ถุงยางอนามัย นะครับบอกว่า ไม่ได้รสชาติไม่สนุกแต่ซ้อต้องบอกงี้นิดนึง ไอ้ที่ไม่สนุกกว่าก็คือถ้ามันเกิดปัญหาตั้งครรภ์มาโดยที่คุณไม่พร้อมอ่ะ อันนี้ไม่สนุกแน่ฮะชีวิตเราพังเลยนะฮะ นะฉะนั้นในเรื่องของการตั้งครรภ์คุณจะพร้อมก็พร้อมไม่พร้อมก็ดีอยากได้ก็ดีไม่อยากได้ก็ดีมีโอกาสที่จะมีโอกาสตั้งครรภ์แล้วใครที่จะคลอดบุตรหลัง เดือนพฤษภาคมก็มีคำทำนายว่าจะได้อภิชาตบุตรแก่ดวงชะตาตน ดีใจใช่ไหมคำทำนายนี้ดูดีนะครับแล้วก็ดูแล้วมีความสุข นะแต่มันก็ดันมีดวงดาวที่บ่งบอกถึงว่าเฮ้ยการจะคลอดแบบปกติมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับหรืออาจจะต้องมีการผ่าคลอดหรืออาจจะเจ็บและทรมานท้องมากกว่าปกติเช่นปวดตั้งแต่เช้าแล้วไปคลอดตอนเย็นตอนค่ำหรือปวดตั้งแต่บ่ายวันนี้นะไปคลอดพรุ่งนี้เช้าอะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นไปได้ฉะนั้นคงต้องดูแลในสุขภาพครรภ์นะครับให้ดีนะฉะนั้นการที่จะคลอดแบบธรรมชาติหรือแบบสบายๆแบบชิลๆแบบเบ่งพรวดจบแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ง่ายนะครับนะแต่ก็ดีตรงที่มันมีคำทำนายว่า ใครที่จะได้บุตรหลังเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะได้อภิชาตบุตรแก่ดวงชะตาแต่มันมี timing มันนะไม่ใช่ตลอดทั้งปีนะครับฉะนั้นก็อย่างน้อยๆอ่ะมันก็ยังมีกลิ่นไอที่ดีนะครับใครคลอดในช่วงกลางปีเนี่ยหลังเดือนพฤษภาคมนะครับก็จะได้อภิชาตบุตรนะแต่ลูกเรามันจะแสบไหมมันมีความแสบนะมันมีความแสบความซนแล้วใครที่มีลูกอยู่แล้วนะครับก็คงต้องไปดูในเรื่องของอารมณ์ เรื่องของ EQ นะครับไม่ต้องเน้น IQ ครับเน้น EQ เขานะครับให้เขามีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส มีการเข้าสังคมที่ดีนะครับพอพูดถึงการเข้าสังคมที่ดีก็หมายว่าลูกเราเนี่ยอาจจะมีความซุกซนและอาจจะไปเข้าสังคมที่ไม่ดีได้ไหมได้ด้วยนะแต่ซอให้น้ำหนักที่น้อยเพราะซอบอกแล้วมันจะมีกลิ่นไอของอภิชาตบุตรแต่ช่วงที่น่ากลัวที่สุดก็คือช่วงวันที่2ตุลาถึง 22 ธันวาคมของปี 68 ตรงนี้ให้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดในตรงส่วนของเรื่องของการงานเนี่ยจะมีข่าวดีในช่วงปลายปี นะครับมีข่าวดีแล้วผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะจะให้คุณแก่ชะตาตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปฉะนั้นในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของความสำเร็จของชีวิตนะครับชาวราศีตุลจะได้อย่างมากมายมหาศาลแล้ว ใครที่กำลังจะมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับหลายๆคนมองในเรื่องของการที่เขาเรียกว่าโลดโผนหน่อยเนาะนะฮะโลดโผนหน่อยเช่นอาจจะ เอ้ยทำงานที่นี่มันอาจจะ safe zone เกินไปอาจจะไม่เล้าอารมณ์อาจจะไม่เล้าใจก็อาจจะไปมองหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตก็สามารถได้ด้วยเช่นกันนั่นคืออิทธิพลทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลขอให้โชคดี